กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทาง เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะ เราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ 75 นะคะ เมื่อวานก็มาวันนี้ก็ยังจะมาตัววิ่งมานะคะ 88 หลุดนะคะ เบิ้ลแอดมินไม่เอา 88 นะคะ 06 ก็หลุดนะคะ 7007 ก็หลุด 64 ดูสิตัวเลข 79 นะคะตัววิ่ง 9 มานะคะ 03 มาตัวเน้นตัวชอบนะคะ 73 ก็หลุดนะ สรุปก็มานอย VIP ตัวเดียวนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ตัวเลขน้อยมากโอกาสเข้านะคะ ยากโอกาสหลุดไม่ต้องพูดถึงนะคะ ถ้าแอดมินให้ตัวเลขเยอะกว่านี้นะคะ โอกาสเข้าเยอะแน่นอนนะคะเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับแนวทางสายด่วนนะปังมากเลยนะคะ ถ้าใครได้เข้าไปดูนะคะ ก็ได้เฮบนล่างนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 2 6 4 7 8 5 นะคะ แอดมินให้เด่น 8 นะคะ เด่น 8 และเด่น 6 นะคะ เราก็มาเจาะ 8 กันนะคะ ก็จะมี 80 82 84 89 นะคะ อันนี้นะคะแอดมินให้ตามด้วยนะ 86 นะ ตัวนี้นะคะ 86 เนาะ ถ้าใครชอบนะคะ สำหรับเด่น 6 นะคะ ก็จะมี 60 62 65 6 7นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี 3 4 1 5 4 7 2 1นะคะ อันนี้ใครชอบตรงๆก็จับตรงๆไปนะคะแอดมินแปลงร่างให้เนาะ92 95นะคะ ใครชอบตรงๆก็จับตรงๆไปเลยนะ ไม่ต้องตามแอดมินก็ได้นะคะเนาะ แอดมินเพราะว่าแอดมินจะเขียนไว้ไปไหนเราต้องไปกลับนะคะ กับหัวกับหางเนาะพี่น้องสำหรับการเบิ้ลนะคะ ก็จะมี 4 4 เบิ้ลอาจจะไม่มานะพรุ่งนี้พี่น้องแต่ว่าแอดมินเขียนให้เนาะ ไม่แน่เหมือนกันนะคะ66แล้วก็00นะคะ พอนะคะ3ตัว3คู่เนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นเนี่ย ชอบตัวนี้เลย86 89เนี่ยนะคะ แล้วก็จะเป็น47 62 26 65 56นะคะ แล้วก็จะเป็น48 84 1 2 3 4 5เดี๋ยวแอดมินแถมคู่หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินแถมนะแถม50นะคะ ชอบส่วนตัวเนาะ50จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีจ้า